สวัสดีจ้า ขอแนะนำตัวนะจ๊ะ สวัสดีจ้า เจ๊ชื่อสีโขย เจ๊มีโรคประจำตัวเป็นโรคเจ๊ก๋อยนะจ๊ะ ก็คือตอนนี้เราก็ยังอยู่กับผู้ร่วมรายการของเราก็คือ มิโกะสุดสวยที่น่ารักมากเลยจ้ะ คิ้วดกดำปันปิงมากเลยจ้ะเขา
อะไรอะพูดสวยๆมันดีๆหน่อย
เจ๊เป็นคนตลกนะจ๊ะทุกคนไม่ต้องสนใจเพราะว่าเจ๊เป็นคนเฮฮานะจ๊ะ
ไอ้เจ๊สีขวยเอ้ย
เจ๊คนเฮฮา แล้วก็มิโกะเขามีนิสัยก็คือดีมากจ้ะรักสวยรักงามแต่ว่าเขียนคิ้วเป็นปิงเลย
ใครเขียน ไม่มีมันของเขียนคิ้วง
เฮียจ้ะมิโกะเขาก็นิสัยดีอย่างนี้แหละจ้ะขี้ตลกขี้เล่นแบบนี้แหละจ้ะแต่เจ๊จะมาเล่านะจ๊ะทำไมเจ๊ชื่อสีโขยเพราะว่าเจ๊เกิดมาจากธรรมชาติสีเขียว เต็มรอบโลกระโบระเบนจ้า เห็นไหมจ๊ะ
พูดต่อ
มิโกะทำเจ๊หัวเราะจนขี้ไหลเลย เจ๊ไม่ไหวแล้ว
อย่า
เจ๊ปวดท้อง นี่คือการแสดงอย่าดราม่านะคะเดี๋ยว
เจ๊ เสียงมันไม่เข้า
เจ๊กินมาม่าโชว์ไม่เข้าเหรอ
เออเสียงไม่เข้า
เดี๋ยวเจ๊กินมาม่าโชว์
มันยังเสียงตดมันไม่เข้า
สุดอะไรพูดเหรอ
อ่ะพูดเลย
เขาอยากฟังเรื่องช่วยเจ๊ด้วย
เอาดีๆ
อีพี่โกจะตบเจ๊แล้วโอ๊ยช่วยด้วย
เจ๊ ไม่เอาเจ๊
อีพี่โกมันตบเจ๊อะไรแบบเจ๊เขาอยากฟังไม่ใช่จ้ะตอนนี้ฉันกำลังคุยกับลูกหลานฉันที่ชื่อเกดหน้าตาเขาเหมือนจิ้งจกข้างบ้านมากเลยจ้ะเกาะกระเพงร้องออบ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 
ใครเจ๊ล่ะเจ๊
เจ๊เป็นใครก็ไม่รู้ ลืม เขาอยากดูคลิปอะ
ไปแล้ว